ฮัลโหลสวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB GAMER นะครับและวันนี้เรามาพบกันในเกมชื่อว่า Pokemon Black and Blue นั่นเองครับก็ปล่อยพวกเราให้เป็นอิสระทั้งหมด เกมนี้ก็เล่นในเว็บไซต์เพต้าได้นะครับสมาคมเพต้านะ นะครับเดี๋ยวมันเป็นยังไงงั้นหรือนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคก่อนอื่นเลยนะครับขออธิบาย เพต้านะเพต้าย่อมาจากนี้ครับ Peoples of the Ethical Treatment of Animal หรือย่อๆว่าเพต้านะเป็นองค์กรสิทธิสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเพต้าเนี่ยต่อต้านลัทธิแบ่งสายพันธุ์นะครับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะทัศนคติระหว่างมนุษย์ว่าเป็นลัทธิที่สูงสุดอะชอบคิดว่ามนุษย์เนี่ยเหนือกว่าสัตว์ทั้งหลายอะไรเนี่ยครับเขาจะบอกว่าทุกชีวิตมีค่าเท่ากันนะไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคนนั่นเองนะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เรื่องของสัตว์ในห้องปฏิบัติการนะครับการหนูทดลองหรืออะไรเงี้ยหรือว่าการทารุณกรรมสัตว์นะครับประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีแคมเปญหรือ ทำอะไรที่เกี่ยวกับสัตว์โดยเฉพาะนะครับและนี่นะครับ Pokemon Black and White เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเกมที่เขาทำขึ้นมานะสื่อดิจิตอลนะครับที่ทำมาเพื่ออนุรักษ์นะแต่เขาก็เข้าถึงคน ได้จำนวนมากเลยนะครับโดยการใช้เกมเป็นสื่อกลางนะเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ามันคืออะไรนะครับเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะไป โอเคแคมเปญนี้นะหรือเกมนี้นะครับจะบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าการต่อสู้ของ pokemon เนี่ยมันเขาเรียกว่า popular ก็คือแบบฮิตนะ แล้วก็เด็กยุคใหม่เนี่ยเติบโตขึ้นด้วยการเชื่อว่า pokemon เนี่ย มี เอาไว้ต่อสู้อะไรไปนะแบบไม่มีเหตุผลนะครับถูกใช้แบบไม่มีผลคือถูก ทรมานโดยมนุษย์นะเด็กๆเนี่ยเรียนรู้และซึมซับนะครับ การครอบงำนะครับ หมายถึงว่าการใช้ pokemon เนี่ยในการต่อสู้เนี่ยเป็นการทารุณกรรมสัตว์ นะครับเด็กๆก็จะเริ่มบูลลี่อย่างอื่นนะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง <laughs> ดูเฮ้ยจริงๆอันนี้เขามองแบบ การสร้างทัศนคติสำหรับเด็กนะครับความรุนแรงอะไรประมาณนี้แต่ว่า pokemon ก็เป็นสัตว์นะเว้ย นะและ Unit pokemon นะครับตัดสินใจว่าพวกเขาควรจะพอได้แล้วนะเอาละ ฉันจะไม่ให้พวกแกมาควบคุมฉันอีกต่อไปเอาละ นี่นะครับและ pokemon ก็บอกว่าเราจะต้องหนีจากเทรนเนอร์ให้ได้ทีนี้กูต้องสู้ละเอาปิกาจู นี่เนี่ย เลือกการต่อสู้และการโจมตีนะจุดอ่อนของเทรนเนอร์นะแล้วก็เอาชนะเทรนเนอร์ให้ได้นะครับเพื่อการอยู่รอดของ pokemon เอาละ ทีนี้ pokemon จะทำยังไงนะครับ เรามี pokemon ให้เลือกอ๋อไม่มีแล้วในปาร์ตี้เรามีแต่ pokemon อย่างเดียวสู้ต้องสู้นะครับแม้แต่ว่าเราจะแผลเราจะขนาดนี้ เอาว่ะ เอ้ย group hug ก็คือการกอดเหรอ อันนี้คือ แบบเป็นสัตว์รักมนุษย์นะ เข้าไปกอดนะครับแล้วก็ป้องกันลอง hug ดิ ปิกาจู use group hug ฉันจะเข้าไปรักแกแต่ว่าแกจะรักฉันไหม ยังไง ปิกาจู ใช้พลังนะครับเข้าไปแสดงความรักแก่ไอ้หมอนี่นะแต่ว่า ชาเลนนะครับ พลัง defense ตกกว่าชิบหายแล้วเอาละชาเลนดูเหมือนว่า เป้า ไอชาเลนไอเวนนี่โอ้โหมันทำร้ายว่ะชาเลนนะครับโจมตีปิกาจูกลับ โอ้ปิกาจูคิดยังไงครับปิกาจูจะรักอีกไหมนะเอาเราจะลองให้ความรักอีกครั้งหนึ่งวะ ปิกาจู ฉันรักเธอ เอาละ ถึงเราจะรักเจ้าของแค่ไหนก็ตามแต่ไอหมอนี่ ก็ยังไอ้ โอ้โห ปิกาจูติดแท็บแล้วครับตอนนี้เอากูสวนแล้ว ทนไม่ไหวแล้วนะ กูสวนด้วย Thunder Shock ไอ้แว่น ไอ้แน่เอาดิ ปิกาจูใช้พลังครับโจมตี Lightning Bolt ยังไง แต่ก็ยังติดแท็บอยู่โอ้ยเจ็บ เวนเอ้ยไอ้ห่านี่ใช้พลังแท็บโจมตีแล้วโอ้โห ไม่ไหวว่ะถ้าเราไม่สู้เราก็ต้องตาย Thunder Shock เอาไปแดกไอ้เด้อชาเลน ตายซะไอ้เวนนี่แน่พิกาจูครับใช้พลัง สายฟ้าโจมตีชาเลนตายหาเอาละ พิกาจูอ่ะไม่ใช่ของที่แกจะมาละเมิดได้นะชาเลนไม่ว่าแกจะใช้เหตุผลอะไรของแกก็ตามแกไม่สามารถมาใช้ในฉันละเมิดฉันได้นี่ ชาเลนบอกว่าแต่คุณคือคุณก็แค่ pokemon นะ พวกแกมีหน้าที่แค่สืบพันธุ์ต่อไปอ้าว ถ้าอย่างนี้มันเหยียดหยามมันขนาดนี้ก็ต้องจัดกันซะหน่อยไหมล่ะปิกาจูก็ทนไม่ไหวว่ะเฮ้ย ชาเลนก็บอกว่าเฮ้ย pokemon เนี่ย ต้องการอิสระเหรอ ชาเลนบอกว่าเอาล่ะ pokemon ตัวอื่นๆเขายังไม่เห็นต้องการอิสระเลยเขายังอยากจะต่อสู้ในแนวที่เป็น pokemon อยู่นะเขาร่วมสู้ และก็เขายินดีที่จะถูกขังอยู่ในโปเกบอลตลอดเวลานั่นไง ไอ้หมอนี่ หล่อนไม่เคยเห็นจะพูดอะไรเลย ฉันไม่เห็นจำเป็นจะต้องมีเวลาพาเธอไปเดินเล่นหรืออะไรก็ตามทีให้มีความสุขทั้งหมดอะไม่ต้องทำอะไรเลยพิกาจูบอกว่า ถ้าเธอเชื่อแบบนั้น ลองให้ช้อยส์เธอสิ ใช่ไหม ลองให้มาอยู่กับฉันสิเดี๋ยวฉันจะให้ช้อยเธอ ฉันจะให้อิสระกับเธอดูซิเอาล่ะแล้วตัวทีเป็กทีพิกก็มาอยู่กับเราครับทีนี้ ฮะอะไร ทีนี้ เขาย้ายมาอยู่ทีมเราอะเกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอไม่อยู่กับฉันหมายความว่ายังไง ชาเรนมันเจ็บใจแล้วเนี่ยเรียบร้อยทีนี้ทีพิกมาแล้วนะ เราก็จะให้ชื่อว่าทีพิกเหมือนเดิมนี่แหละฉันจะไม่เปลี่ยนชื่อนายนายจะเป็นคนคนเดิมและฉันจะให้สิทธิ ในการที่นายเป็นสัตว์ตัวหนึ่งเอาละทีนี้เราเดินทางต่อไป การเดินทางยังอีกไกลสู้ต่อ มาแล้วและนางนี่ นางพยาบาลจอย ฉันได้ยินว่าเธอพูดกับชาเลนนะฉันต้องการ ที่จะช่วยอะไรนะ I want to help you อ๋อฉันเป็นนางพยาบาล pokemon ฉันจะรักษาเธอนี่ เขาคิดว่า pokemon เนี่ยมีชีวิตจิตใจนะ นั่นแหละ ตัดเรื่องการต่อสู้แล้ว pokemon ไม่จำเป็นจะต้องสู้ pokemon เนี่ยคนจะมีความสุขนี่นะ ความเจ็บช้ำน้ำใจที่เธอได้รับมาจากภาพลักษณ์พวกนั้นน่ะไอ้พวกมนุษย์น่ะควรจะได้รับบ้างนี่ ฉันคิดว่าถ้าเราแชร์มากๆเนี่ยผู้คนจะเข้าใจจิตใจของ pokemon ให้มากขึ้นนะและสาเหตุของ pokemon นั่นคืออะไร ฉันคิดว่าผู้คนน่ะต้องการจะช่วยนายอยู่แล้วโชคดีเอาละเฮ้ยกล่องนี่กล่องวิเศษเอาละทีนี้ เปิดดูไหมพิกาจูเจอกล่อง ฉันจะเปิด พิกาจูเปิดกล่องแล้วและมีวิดีโออยู่ข้างในเราจะดูไหมน้องๆเอาละถ้าดูเดี๋ยวจะให้มีอะไรดีๆให้ดูครับน้องๆจะได้ดูว่ามันคือวิดีโออะไร ขออนุญาตนะครับมันเป็นวิดีโอที่ อ่ะน้องๆให้ดูครับวิดีโอครับ มันเป็นวิดีโอของการกักขังสัตว์นะครับ โอ้โหดูสิ สงสารไหมวะ โอ้โห โอ้โห ดูสิ ทรมานสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัวเป็นหมาเป็นอะไรทุกอย่างมันมีชีวิตจิตใจนะ การชนวัวกระทิง การขังสัตว์ การตัดขนสัตว์ โอ้โหดูดิ แทงปลา เฮ้ย จริงๆมันเป็นภาพที่รุนแรงนะ เฆี่ยนตีหมูนะครับ เจาะหูแมว เจาะหูหมา ทำร้ายช้าง โอ้ สารพัด คือ เอาเป็นว่า พี่จิ๊บขออนุญาตนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ให้ดูทั้งหมดนะ ก็ ใครอยากรู้นะครับ มันเป็นคลิปทรมานสัตว์นะ มนุษย์นะครับ มันทรมานสัตว์นะ โคตรเลวนะครับ ไม่อยากจะให้ดูอ่ะ ภาพมันค่อนข้างจะรุนแรง เอาง่ายๆเหอะ มาร์ติน ลูเทอร์คิง จูเนียร์บอกว่า ความอยุติธรรมทุกที่ เป็นภัยคุกคามต่อความยุติธรรมทุกที่ นั่นแหละ มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ได้กล่าวไว้ ไปดูเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นคลิป เขาเรียกว่าอะไร ค่อนข้างจะโหดอ่ะ คนทรมานสัตว์นะครับ ไม่ต้องบอกนะ จริงๆ ถ้าน้องอายุไม่ถึง 18 ก็อย่าไปดูนะครับ แนะนำอย่างนี้แล้วกัน โอเค เราไปดูกันต่อเว้ย ดูแล้วหดหู่ชิบหายเลยคลิป อ่ะ ไป ทีนี้ ปิกาจู นายต้องไป ถึงอะไรเนี่ย ยูโนวาเหรอวะ Can share with all Unova คืออะไรก็ไม่รู้ ไปเถอะ ทีเป็ก เอาละ ต่อไป Professor Juniper Appear เจอแล้ว เอาสู้เลยวะ เอาละ นางนี่ก็ฉันได้ยิน เรื่องเกี่ยวกับเชเป็นแล้วนะ pokemon แกนี่ถือว่าแน่มากนะ ฉันจะมาหยุดแก เอาละ Professor เจอกันหน่อย ทีนี้แกจะทำยังไง ดูสินักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับ pokemon นี่แกจะ นี่ไง They are strong Pokemon feel pain ดูซิว่าพวกแกจะรู้สึกเจ็บเหมือนกับมนุษย์ กับสิ่งที่มนุษย์ทำไหม โอ้โหดู It's not about the Pokemon feel มันไม่เกี่ยวกับความรู้สึกของ pokemon นะ ไม่ว่า pokemon จะรู้สึกอะไรมันไม่สำคัญกับมนุษย์หรอก เลิกทำแบบนี้สักที เอาอะกูฆ่าแม่งเลยไหมโอ้ยปิกาจูพลังเลือดลดลงว่ะ มีตัวใหม่นี่ว่ะ ทีเป็งทีเป็ก เฮ้ย ทีเป็กซัมมารีคืออะไรวะ อ๋อ นี่ไง พลัง pokemon info ทีเป็กมีพลังไฟว่ะ ความสูง pokemon who been treated poorly forced ถูกอ๋อถูกเด็ก เชเลนเนี่ยทรมานนะ Take down Ember โอเค เดี๋ยวฉันจะฆ่าแกเอง ส่งไปทีแบ็ก เอาละ Professor ซัดก่อนเลยโอ้โห Professor ไม่มีความเขาเรียกอะไร เมตตากรุณาฆ่า Professor เลยแล้วกัน นะ จับแม่ง take down เลย take down ปาบ เป็นไง โอ้โห Professor Professor มันเอาคืนว่ะ โอ้ย โอ้โหเอาสารเคมีขว้างใส่ toxin ทีนี้ ติดพิษว่ะ เอาต้องใช้ท่าไม้ตายแล้วพลังเพลิงแอมเบอร์ นี่แน่นางจูปิเตอร์จูนิเปอร์เนอนี่เป็นไง มาดิ super effect โอ้โหแต่เรายังติดพิษอยู่ชิบหายแล้ว Professor เอาอีกโอ้โหมันขว้าง มีดใส่ ยังไม่จบใช่ไหม เอานี่ไป Fire Ember ตวับไม่ตายชิบหายแล้ว นางนี่มันไม่ยอมว่ะ ติดพิษอีกโอ้โห โอ้ยฉันโดน toxin โอ้โหขว้างซะอีก นางปีศาจร้าย อ๋อไม่มีเอฟเฟกต์เพราะว่าฉันติดอยู่แล้วแก โดนท่าไฟของฉัน นางบ้าเสร็จนี่แน่ Professor ละลายหายไปฮะ super effect ตายซะ ทีเป็กบอกว่า pokemon ไม่ใช่สิ่งของที่แกจะมาทำการทดลอง Professor จูนิเฟอร์แกลองไปทดลองตัวเองดูสิหรือ <laughs> ปล่อยเพื่อนของฉันออกมาอันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่พูดเอง I agree it's best if you look my Pokemon อ่ะเอา pokemon ของฉันไป คนนี้ชื่ออะไรวะเนี่ย Snivy เหรอ Snivy เอาละเราได้มาแล้ว จูปิ Professor เรียบร้อยเจ็บ เอาแล้วได้ Snivy มาว่ะ Snivy โดนเข็มทดลองแทงหัวโอ้โหโคตรเจ็บอ่ะ Snivy เข้ามาอยู่ในทีมของเราแล้วไป เฮ้ย3ตัวแล้วทีนี้เอาละเราจะเดินทางต่อไป เฮ้ยเจอกล่องอีกแล้วว่ะ กล่องอะไรเฮ้ยครั้งนี้จะได้ดูวิดีโอป่าวะแต่ฉันไม่อยากดูวิดีโอแล้วนะ ดูสิ ทีนี้ เราก็ต้องเอา เปิดเพจ open มา เฮ้ย ตัวอะไรวะมักคลิป I hate your leg มักคลิปคือใครวะไอตัวนี้ I like all Pokemon โอเคแกน่าจะเป็นพวกเรา มัสคลิปให้ของขวัญเราวะ ดูสิให้อะไร ให้วอลเปเปอร์มานะอ๋อน้องๆดูที่ ฉันจะเก็บวอลเปเปอร์นี้ไว้ เดี๋ยวจะเอาวอลเปเปอร์นี้ไปทำเป็นหน้าปกเลยไหมวะ พี่จิ๊บจะเอาภาพนี้แหละพี่จิ๊บก็รักสัตว์เหมือนกันนะเว้ยพี่จิ๊บก็เลี้ยงหมาเหมือนกันนะเว้ย ฉันได้วอลเปเปอร์แล้วขอบใจนายมากทีนี้ เอาละขอบใจมากแต่เราต้องเดินทางกันต่อ อ้าว ใครวะเนี่ย Why Snorlax ปรากฏตัว ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสพวกเราเดินทางต่อ โอเค ไอ้ใครวะ Formidable Four Guest ปรากฏตัว ต่อสู้ เอาละไอหมอนี่บอสป่าวะเนี่ยฉันคิดว่ามันเพียงพอแล้วทีเป็ก ฉันมีธุรกิจที่จะทำนะฉันจะเอาพวกอะไรนะ เนื้อแล้วก็หนังของ pokemon เนี่ยมาทำเสื้อผ้าโอ้โห แล้วก็ส่งให้ยูโนวานะเอาละ อย่าเสียเวลาไม่ขี้เกียจพูดกับไอหมอนี่ละฆ่ามันนี่ว่ะ pokemon ก็มีหัวใจ เฮ้ยจะตายวะเนี่ยตายก็ต้องสู้วะ ทีไปแอมเบอร์พลังไฟโอ้โหเฮ้ยแทบไม่ลดเลยว่ะชิบหายแล้ว ตัวตายกันมั้ยเนี่ย ไม่เอฟเฟกต์ตัวนี้ไม่ได้ เจ้านี่ใช้พลังอิเล็กโทรโอ้ยโอ้ยตายเลย ชิบหายแล้วทีเป็ก เวรแล้วต้องส่งซีนิฟี่ลงไป ทีเป็กนายยังอยู่ใช่ไหมทีนิฟี่ เขาก็คือ monster ที่ถูกควบคุมโดย Professor จูนิเปอร์ แต่ตัวเขาเก่งในพลังอะไรวะ Glass Snake Pokemon อ๋อลองดูสิ ส่งเข้ามา ซินิฟี่โจมตี Mega Drain ดูดเลือดไม่แน่ โอ้เฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว โจมตีมันเบามาก super effect โดนดูดเลือดว่ะ เฮ้ยมันติด trap โอ้โห ไอหมอนี่ขว้างใส่หัวเฮ้ยแต่ไม่เป็นไร เราติด trap แต่ว่าเราเสียแค่3เอาวะเฮ้ยโจมตีมันอีก ตัวไม่มีความรักต่อเองแล้ว ซัดกันด้วยท่าไม้ตายนี่แหละเออเฮ้ยเริ่มเยอะว่ะ มันแพ้พิษเราว่ะ super effect มาดิ ไปดูดเลือดได้ด้วยนี่แน่โอ้ยมันดูดเลือดเหรอ โอ้โห โจมตีด้วยพลังสายฟ้าเฮ้ยเริ่มแรงเว้ย ไม่เนี่ยเฮ้ยต่างคนต่างจะตายว่ะ ที่ผายกูจะตายก่อนไม่นะโอ้โหโดนคว้างในหัวตาย เฮ้ยหมด ชิปหายแล้วเหลือปิกาจูตัวเดียว ปิกาจูขอดูหน่อยโอ้โหนี่แหละพลังอิเล็กทรอนิกส์ของข้า อิเล็กทรอนิกส์ว่า electric มาแล้ว ไม้ตายของข้า Thunder Shock เอาไปแดก Thunder กับ Thunder เรียบร้อยฮะ จบสิ้นกันสักทีไอ้เวน เอาละ นายต้องการที่จะทำ นายต้องการให้ผู้คนสวมใส่และก็กิน pokemon นั่นเหรอนั่นมันน่ารังเกียจมากเลยนะ pokemon ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อกินหรือว่าสวมใส่เป็นชุดอะไรนะเว้ย พวกเราต้องการอิสระพวกเรามี เหตุผลของเรา เอาละความคิดของแกทัศนะของแกมันป่วย70 70ไปไกลๆซะ เฮ้ยเราได้ตัวนี้มาโอชวอต นี่ตัวใหม่ อะไรวะเนี่ยฟิวโล pokemon is true เราต้องช่วยผู้คนนะเราต้องสงสารให้ผู้คนต่อไป เอาละไป ตอนนี้ได้4คนแล้วว่ะ ทั้งโลกนี้ยังไงก็ต้องไปส่งสารให้ที่ทุกคนที่ยูโนวาเอาละมาอีกแล้วกล่อง ทีนี้เราต้องเปิดอย่างระมัดระวัง โอเค ทีนี้ได้อะไรวะ Trading Card Inside เฮ้ย น้องๆพี่จิ๊บได้การ์ดว่ะ นี่การ์ดสวยมาก สวยมาก สวยมาก นี่ อ๋อมีหน้าหลังด้วย เราสามารถเอาไปปริ้นได้ใช่ไหมปริ้นเอา แล้วก็ทำมาเป็นรางวัลให้น้องๆดีไหมวะ เออ นะ ใครอยากได้บ้างก่อน ถามอย่างนี้ดีกว่า การอนุรักษ์สัตว์เป็นสิ่งที่ดีนะเว้ยน้องๆ อ่ะ โอเค เราได้การ์ดมาแล้วทีนี้ โอเค ทีนี้ยังไงต่อ มันจะเป็นยังไง ไปต่อเว้ย เรายังอยู่ในเส้นทาง เอาละเจอไอ้หมอนี่ละ อย่าบอกนะไอ้หมอนี่เป็นบอสว่ะ โอมาสเตอร์ ตัวสุดท้ายแล้วสินะ ไอ้หมอนี่แอช ไม่ว่าแกจะทำอะไรที่นี่ แต่ ทุกอย่างมันจะจบลง แอชเคชมุช เอาละฉันจะจับพวกแก หลังจากนี้พวกแกจะไม่ได้ออกมาสู่โลกอีกต่อไป ปิกาจูถามว่าทำไมแกถึงเกลียดพวกฉันมากขนาดนี้ พวกฉันไม่ทำอะไรให้ ตระกูลของแกเหรอ นี่ฉันอยากจะมีชีวิตใหม่เท่านั้นเอง ฉันไม่ได้เกลียดแก ฉันไม่สนใจด้วย ไม่ว่าพวกแกจะทำอะไรก็ตามที เรื่องของพวกแกเถอะ อย่าพิมพ์มากขี้เกียจแปลนะ ฉันจะไม่ถามแกแล้ว เอาละถึงเวลาจะต้องสู้แล้ว พวกแกไม่มีสิทธิ์ที่จะออกมาจากโปเกบอลต่อไปอ่ะ ขาสั้นๆเดี๋ยวว่าแกต้องหดอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาไปเถอะ มันไม่ใช่เรื่องอะไรหรอก ฉันเนี่ยอยากได้เงิน pokemon มันทำเงินได้เยอะ แล้วก็มันอยู่ในธุรกิจ entertainment ด้วย เพราะฉะนั้นพวกแกไม่มีสิทธิ์ พวกแกก็ต้อง ถูกเด็กๆทรมานแบบนี้แหละ นั่น ถ้าพวกแก ถ้าจริงๆแล้วพวกแกแคร์เด็กจริงๆเนี่ย พวกแกต้องไม่สอน ให้เด็ก คิดอย่างนั้น พวกแกต้องสอนให้เด็กเคารพและให้เกียรติพวกเราด้วย ไม่ใช่ว่าเอามาสู้กันอย่างเดียว และไม่รักพวกเรา จะจับพวกเรา จะกัดพวกเรา จะสู้พวกเราอย่างเดียว ไม่ใช่อย่างนั้น ช่างแม่งเหอะ ไม่สนใจ เอาเลยจะส่งตัวนี้ลง เฮ้ย ไม่ส่ง เอาปิกาจูลงนี่หวะ ปิกาจูใส่ก่อนเลย Thunder Shock เอาไปแดกก่อนวะ โอ้โห เฮ้ย ตัวไม่ใช่พระเอกแล้ว เอาละเป็นไงเป็นไงตอนนี้มันติด Parasite ว่ะมันดิ้นไม่ได้ว่ะใส่อีกดิ Thunder Shock เอาไปกินอีก เอาอะเฮ้ยมันตื่นหรือยัง เอาอะเฮ้ยเฮ้ยมันจะจับเรา เอ้ยอู้ เฮ้ยโอ้ไม่ พิกาจูตาย พิกาจูถูกจับ โอชาวอสเอาวะลงมาขอดูก่อนนี่ฮะ นี่เป็นหมีแพนด้าธาตุน้ำนี่ ลงไปสู้แทนเพื่อนหน่อยเว้ย โอชาวอส โจมตีด้วยพลัง Water Gun ปืนน้ำ แตกเข้าไปดิอีเวน ไอ้เนี่ยโอ้โหรถโคตรเยอะเป็นไง หนาวขี้เลยไหมสั่น สั่นเลยไหมนี่ super effect หรือปะ ทีนี้เอาดิขว้างมาดิโอ้โหเฮ้ย แลกกันคนละทีสองทีก็ได้นี่ไม้ตาย Water Gun ยิงเข้าไป ตายซะ เรียบร้อยฮะ และแล้ว pokemon ไม่ใช่ สื่อ ที่ ส่งเสริมแต่เรื่องความสนุกอย่างเดียวแอชพวกเรามีเหตุผลของพวกเรา แกจำไว้นะ แต่แล้วใครล่ะ จะสร้างเงินให้เราเท่ากับปิกาจูอีก พวกแกก็คิดแต่เรื่องเงินกับเรื่อง entertain เท่านั้นพวกแกไม่คิดถึงเรื่องที่พวกเราจะต้องมาสู้กันงั้นเหรอ การทรมานพวกเราและเอาเป็นเงินน่ะมันก็เหมือนกับการเขาเรียกว่าอะไรนะส่งเสริมความรุนแรงใช่ไหมเหมือนชนไก่เหมือนวัวชนน่ะ มันเจ็บนะเว้ย เอาละ ตอนนี้ พวกนายได้เปลี่ยนความคิดใหม่ฉันต่อไปนี้ฉันจะคอยช่วยพวกนาย ตอนนี้ฉันมีความรักแล้วล่ะฉันจะ ส่งสารให้ชาวโลกได้รู้ว่า สัตว์อย่างพวกเราก็มีอันนี้เอ็มตัวอะไรมาเนี่ย เอาละทุกคน ฟังทางนี้ตอนนี้มีกลุ่มใหม่ที่กำลัง ทำงานเพื่อจะปลดปล่อย pokemon แล้วเรียกว่าทีมพลาสมาเอาละเฮ้ย นี่ไง ดีใจด้วยทีมพลาสมา ในที่สุดเราก็ได้ปลดปล่อยน้องๆให้เป็นอิสระแล้วนะสรุปก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับมันเป็นเรื่องการส่งเสริมการไม่ทรมานสัตว์นะครับไอ้ pokemon เนี่ยมันก็เหมือนกับ ในมุมของเขานะเขาสื่อถึงเรื่องว่า ผู้ใหญ่ชอบเอาสัตว์มาสู้กันเพื่อเอาหมามากัดกันเอาวัวมาชนกันเอาไก่มาตีกันเนี่ยก็เพื่อจะ หาแต่เรื่องเงินกับความสนุกนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งพวกนี้ก็เหมือนกันเขาเรียกอะไร pokemon มาตีกันก็เหมือนกันสร้างทัศนคติแบบนั้นนะครับให้เป็นโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่กันนะโอเค เดี๋ยวขอดูก่อน Treasure สมบัติที่เราได้ก็คือทั้งหมดเราดูหมดแล้วนะแล้วก็วิดีโอก็คือไม่แชร์เลยนะครับเพราะว่า มันเป็นวิดีโอที่โหดนะครับ ถ้าใครเป็นเด็กอย่าไปดูนะครับ จริงๆมันเป็นวิดีโอที่ควรดูนะ แต่โตนิดนึงครับ เพราะว่ามันเป็นการทรมานสัตว์ว่ะ ดูแล้วจะหดหู่นะครับ พี่จิ๊บบอกแค่นี้แล้วกัน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพตา pokemon เพตา Pokémon Black and Blue นะ ก็จริงๆพี่จิ๊บเลี้ยงหมาเลยนะ แล้วก็ ไม่ชอบคนที่ทำร้ายสัตว์นะครับ ใครทำร้ายสัตว์ก็ เอามาเก่งกับบัวนะนะครับ เก่งกับหมากับแมวกับสัตว์เนี่ยคือพี่จิ๊บ ไม่ชอบเนี่ยครับเอาส่วนตัวแล้วนะครับ โอเค <laughs> นี่โมโหส่วนตัว เอาละประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Pokémon Black and Blue นะครับ นะคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ รักสัตว์เยอะๆน้องๆนะ ใครไม่รักสัตว์ก็ออกจากนี้ไปเลยนะครับ กลุ่มพี่จิ๊บไปเลยนะ จิ๊บไม่ชอบนะครับ <laughs> โอเค คลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า